ทุกคนคะวันนี้บีทพามาอยู่ที่โครงการหมู่บ้าน Piyawararom อีกแล้วนะคะ บ้านนี้อยู่ที่ซอย แปด นะคะ เป็นทาวน์โฮม สอง ชั้น สาม นอน สอง น้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ที่จอดรถไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ เข้ามาในตัวบ้านนะคะ เราก็จะเจอเป็นห้องโถงค่ะ แล้วก็มีโซฟาและก็โต๊ะไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันต่อค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวนะคะ เป็นห้องครัวปิดมีประตูกระจกไว้ให้แล้วเรียบร้อย เข้ามาด้านในนะคะ ทางฝั่งนี้จะเป็นบาร์ built-in นะคะ ตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจานไว้ให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ทางด้านนู้นจะเป็นในส่วนของตัวโซนซักล้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนห้องใต้บันไดนะคะ เอาไว้เก็บของใช้ได้ค่ะ ตรงนี้ห้องกว้างมากๆค่ะ ด้านล่างนะคะจะมีห้องน้ำหนึ่งห้องค่ะ จะมีสุขภัณฑ์แล้วก็ติดฝักบัวไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ห้องนอนแรกค่ะ อยู่ชั้นสองนะคะ ด้านนี้จะมีระเบียงกว้างๆด้วยไปดูกันค่ะ ระเบียงกว้างมากค่ะ อาจจะมีโต๊ะเล็กๆนะคะ เอาไว้นั่งชมวิวหรือพักผ่อนตรงนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องที่สองนะคะ จะเป็นห้องเล็กๆค่ะ สามารถทำเป็นห้องแต่งตัว หรือว่าจะเป็นห้องเก็บของ หรือเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องที่สามกันต่อ และนี่ก็เป็นห้องที่สามนะคะ อยู่ทางด้านหลังของบ้าน มีหน้าต่างบานใหญ่ๆแบบนี้เลย ตรงนี้เป็นห้องน้ำชั้นบนค่ะ ชั้นบนจะมีห้องน้ำหนึ่งห้องค่ะ มีโซนเปียกโซนแห้ง ติดฝักบัวสุขภัณฑ์ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ดูบ้านกันครบแล้วเป็นยังไงบ้างคะ กับบ้านทาวน์โฮม สอง ชั้น สาม นอน สอง น้ำ หนึ่ง ที่จอดรถ หนึ่ง ห้องครัว ฟรีโซฟา ฟรีแท้งน้ำปั๊มน้ำ และอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงคลองบางไผ่ ถ้าใครสนใจทักเข้ามาได้เลยค่ะ